ชีวิตที่ดีที่สุด เริ่มจากเลิกกลัว กลัว แต่ไม่จำเป็นต้องหยุด มนุษย์ไม่ได้ขาดความสามารถ แต่ขาดความกล้าที่จะใช้ความสามารถนั้น คุณอาจมีเป้าหมายในใจที่ชัด คุณอาจรู้ว่าต้องทำอะไร คุณอาจเห็นคนอื่นทำได้ แล้วรู้ว่าเราก็ทำได้ แต่คุณก็ยังไม่ลงมือทำ ทำไม เพราะคุณกลัว กลัวล้มเหลว กลัวโดนตัดสิน กลัวไม่ดีพอ กลัวเสียหน้า กลัวว่าจะไม่สำเร็จ และความกลัวนี่แหละ ที่ทำให้คนจำนวนมาก ยอมอยู่กับชีวิตแบบเดิม ยอมทิ้งความฝันที่เคยรัก ยอมลดคุณค่าของตัวเองลง เพื่อความสบายใจชั่วคราว แต่คำถามที่โค้ชอยากถามคุณตรงนี้คือ ถ้าคุณไม่กลัวอะไรเลยในตอนนี้ คุณจะทำอะไร ในบทความนี้เราจะไปสำรวจเรื่องราวเหล่านี้ด้วยกันคือ ความกลัวในมุมของจิตวิทยา และทำไมเราต้องเข้าใจมัน วิธีเลิกกลัวแบบไม่หลอกตัวเอง ตัวอย่างคนธรรมดาที่เปลี่ยนชีวิตด้วยการเผชิญหน้ากับความกลัว วิธีการพัฒนาความกล้า และกลยุทธ์เอาชนะความกลัวอย่างยั่งยืน กิจกรรมจริงที่คุณสามารถลงมือทำได้วันนี้ และบทสรุปที่อาจเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล ความกลัวคืออะไร ความกลัวเท่ากับกลไกปกป้องของสมอง มนุษย์ถูกออกแบบมาให้กลัวเพื่อเอาชีวิตรอด ในอดีต กลัวเสือ กลัวความมืด เพราะมันมีภัยจริงๆ แต่วันนี้เรากลัวสิ่งที่มองไม่เห็น กลัวคำพูดของคนอื่น กลัวความรู้สึกผิดหวัง กลัวความล้มเหลวที่ยังไม่เกิดขึ้น สมองไม่ได้แยกความกลัวจากจินตนาการกับความกลัวจากความจริง มันตอบสนองเหมือนกันหมด คือ หยุด ความกลัวทำให้เราหยุดเติบโต หยุดแสดงศักยภาพ หยุดฝึกทักษะ หยุดแสดงความคิดเห็น หยุดฝัน และหยุดเชื่อในตัวเอง ชีวิตที่ดีที่สุดไม่เคยเกิดขึ้นภายใต้เงาของความกลัว การพัฒนาตัวเองเริ่มต้นจากการยอมรับความกลัว ไม่ใช่การปฏิเสธมัน ความกลัวไม่ใช่ศัตรู มันคือ ข้อมูล เมื่อเรากลัว แปลว่า เรากำลังก้าวไปสู่ขอบเขตใหม่ มันเป็นสัญญาณว่าเรากำลังจะเติบโต ถ้าเราฟังมันดีๆ มันจะบอกว่าเราแคร์เรื่องนั้นมากแค่ไหน ตัวอย่าง ถ้าคุณกลัวพูดต่อหน้าคน เพราะคุณแคร์ภาพลักษณ์ของตัวเอง ถ้าคุณกลัวเริ่มธุรกิจ เพราะคุณกลัวเสียเวลาและเงิน ถ้าคุณกลัวเลิกกับใคร เพราะคุณกลัวความโดดเดี่ยว ความกล้าไม่ได้หมายความว่าไม่กลัว แต่หมายถึง กลัว แต่ยังเดินต่อ ตัวอย่างจริงของคนที่เลิกกลัว แล้วได้ชีวิตที่ดีที่สุด หนึ่ง จิมแคร์รี จากเด็กยากจนสู่ดาราระดับโลก เขาเติบโตในครอบครัวยากจน นอนในรถฟันกับพ่อแม่ เคยโดนปฏิเสธนับครั้งไม่ถ้วน แต่เขาไม่หยุด เพราะเขากลัวการไม่มีโอกาสมากกว่าความล้มเหลว สอง แอดคาราบาว จากคนธรรมดาสู่ตำนาน จากเด็กบ้านนอกที่ไม่มีอะไร โดนปฏิเสธหลายครั้ง แต่เขากล้าที่จะร้องเพลง แม้โดนด่า แม้ไม่ถูกยอมรับในตอนแรก เขาเลิกกลัว แล้วกล้าร้องในสิ่งที่เชื่อ วิธีพัฒนาความกล้าและลดความกลัวใช้ได้จริง วิธีที่ หนึ่ง เผชิญหน้ากับมัน exposure ความกลัวจะเล็กลงเมื่อเรากล้าจ้องมัน ตัวอย่าง กลัวพูดที่สาธารณะ เริ่มจากพูดต่อหน้าเพื่อนหนึ่งคน กลัวเปิดกล้องประชุม เริ่มจากเปิดกล้องแล้วไม่พูดสัก สามสิบ วินาที วิธีที่ สอง เขียนความกลัวให้จับต้องได้ ความกลัวที่คลุมเครือ เท่ากับความกลัวที่เราควบคุมเรา แต่ความกลัวที่เขียนลงมา เท่ากับความกลัวที่เราจัดการได้ กิจกรรมง่ายๆ เขียนความกลัวของคุณ สาม ข้อ โดยใต้แต่ละข้อให้เขียนว่า จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิด แล้วก็เขียนว่า ฉันจะรับมือมันยังไง วิธีที่ สาม ฝึกกล้าทำเรื่องเล็กทุกวัน Challenge ทำหนึ่งอย่างที่คุณกลัววันละหนึ่งอย่าง แม้จะเล็กมาก เช่น เดินเข้าไปคุยกับคนแปลกหน้า กล้าบอกความรู้สึกกับใครสักคน กล้าลองทำสิ่งใหม่แม้ไม่ถนัด ตัวอย่างกิจกรรมที่ใช้เลิกกลัวและเพิ่มความกล้า กิจกรรมที่ หนึ่ง Fear to Action List หนึ่ง เขียนความกลัว สอง เขียนสิ่งที่คุณจะทำทันทีแม้จะกลัว สาม ทำเลย ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กิจกรรมที่ สอง thirty Days of Courage Challenge เขียนรายการความกลัวเล็กๆ สามสิบ อย่าง เช่น กล้าพูดคำว่าไม่ กล้าพูดความคิดในโซเชียล กล้าขอความช่วยเหลือ ทำหนึ่งอย่างต่อวันแล้วจดความรู้สึกไว้ กิจกรรมที่ สาม กล้าในแบบของฉัน My Brave Style ค้นหาวิธีที่คุณกล้าได้ดีที่สุด บางคนกล้าผ่านการเขียน บางคนกล้าผ่านการพูด บางคนกล้าผ่านการลงมือทำ เลือกวิธีที่เป็นธรรมชาติของตัวเอง แล้วใช้มันฝึกความกล้า ชีวิตที่ดีที่สุด เริ่มต้นที่จุดที่คุณเลิกกลัว Fear kills more dreams than failure ever will. ความกลัวฆ่าความฝันมากกว่าความล้มเหลว ทุกความฝันที่ยังไม่เริ่ม ทุกศักยภาพที่ยังไม่เปิดเผย ทุกโอกาสที่ยังไม่กล้าคว้า เบื้องหลังมันคือความกลัว วันนี้คุณอาจยังไม่มั่นใจ คุณอาจยังไม่พร้อม แต่คุณไม่ต้องเลิกกลัวให้หมดเพื่อจะเริ่ม แค่คุณกล้าเดินต่อทั้งที่ยังกลัว นั่นคือชัยชนะแล้ว เพราะคนที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่คนที่ไม่กลัว แต่คือคนที่ไม่ยอมให้ความกลัวเป็นคนขับชีวิต และเมื่อคุณเริ่มเผชิญหน้ากับมัน คุณจะค้นพบว่า ความกลัวนั้นไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นเลย มันแค่ทำหน้าที่ของมัน ส่วนคุณมีหน้าที่ใช้ชีวิตที่ดีที่สุดของคุณ
หวังว่าคลิปนี้จะช่วยเติมแรงให้กับคุณไม่มากก็น้อย อย่าลืมนะคะว่าทุกวันคือโอกาสใหม่สำหรับการเติบโต แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ถ้าชอบ ฝากกดไลค์และ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ ขอบคุณที่คุณยังเชื่อในตัวเอง และเดินไปด้วยกันกับเรา